<laughs> มันน่าจะเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นก็พูดพูดภาษาไทยก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ใช่ <laughs> ใช่ก็เลยน่าจะทุกคนตกใจก็ได้นะ ผมเคยบินไป ยู เอส เอ ต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นนาริตะ นั่งสาม นั่งสามต่อเล่มผมไปสามสิบชั่วโมง แห่งเกาหลีก็สยองได้ สามสิบชั่วโมงเหรอ โอ้ my god หนามากอ่ะ สามสิบชั่วโมง ก็หนึ่งวันเราก็อีกเกือบหกชั่วโมงป่ะยี่สิบเพราะว่าวันเดียวก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ โอ้ my god ที่ญี่ปุ่นไป แค่หกชั่วโมงขึ้นนะ ใช่ ไปญี่ปุ่นเยอะๆคือว่าจริงๆนะมีถ้าได้นะ ถ้ามีใครคนไทย ที่อยากให้ คน พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไกด์ ก็สามารถจ้างลีนาได้นะคะลีนาจะไปญี่ปุ่นด้วยกัน <laughs> ไปโอซาก้าไปโตเกียวแล้วถ้ามาอยากไปที่เพื่อ ลีนาเป็นคนไซตามะใช่ไหม แล้วไซตามะกับโตเกียวมันเป็นใกล้มากใช่ไหมก็เลยไปได้ไปได้ไปอะไรอย่างนี้ ใช่แต่ว่า ว่า ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่ได้ไปโอซาก้าบ่อยด้วยเพราะว่ามีโอซาก้าก็มีเพื่อนก็เลย เลยตั้งแต่ปีที่แล้วนะไปโอซาก้าบ่อยมากน่าจะถ้ารวมทั้งหมดเป็น หนึ่งสอง สามครั้งก็น่าจะสามครั้งใช่พีแค่ปีที่แล้วนะ ก็เลยรู้สึกว่านะรู้จักโอซาก้ามาขึ้นกว่ามาก่อนแล้วมีเพื่อนด้วยเนี่ย ใช่ ก็เลย งั้นไม่ทำจมูกละเก็บเงินเที่ยวกับพี่นะ <laughs> ที่ญี่ปุ่นนะ <laughs> ได้เลย <laughs> ใช่ก็เลย 結婚式でも行った。そう、結婚式で初、まあ、大阪エーケービーの時は行ったことあったんだけど、そう、お仕事で、だからプライベートで行ったのが結婚式の時、去年のごがつか、かなに行ったのが初で、その後、卒業発表した時も大阪経由で帰って、その実家っていうか東京と埼玉帰って、その卒業後のじゅうにがつの間も大阪旅行行ってるんで、そう、もう知り合い、大阪にね、に友達夫婦に組いて、あとタイ人の友達もいて、それ以外でもちょっとお仕事の関係で知り合った人とかたくさんいて、今大阪の知り合いが多いんですよね。
<laughs> เจอกันนะคะขอทิ้งการทำจมูกก่อนจะเที่ยว <laughs> จริงเหรออันนี้ตัดสินใจที่ดีใช่ไหมそれでウェディングドレス着たくなったって。そう、だってもう可愛かったんだもん。なも着たいって言ったら友達に、リナは無理でしょって言われた。そんなん無理でしょって言われたから。うんうん。逆にね、着れるんだよって言って、握手会とかでは着るのって言って、なんかマウント取ってきた。そう。そしたらみんなに、本当に着てるじゃん、リナって言われた。 <laughs> พี่นะคิดถึง ถ้าคิดถึงก็มาหาลีนาได้ที่งาน Japan Expo นะคะ <laughs> ไม่มาถึงห้าทุ่มกว่าเดี๋ยวแต่ว่าน่ะจะอยู่อีกนิดเดียว จนถึงไลฟ์ถึงห้าสิบ ถ้าถึงห้าสิบก็จะไปแล้วนะ วันนี้จะไปแล้ว คุณไกด์คิดคิดแผนไหมคะกี่โทเก้นกี่โทเก้นเหรอ อุ้ยแต่เนี่ยจะน่าจะขายโทเก้นด้วยอ่ะเพราะจะมี จี อี ใช่ไหม จะขายโทเก้นあれは握手会会場がざわついた。そうなの？うっそ。พี่นาเคยเจอซากุระさんไหมคะเคยเจอค่ะเพราะเป็นรุ่นน้องพี่นามีโทเก้นหรือเปล่าคะรีบขายนะจริงคือโอ๊ยนี่นายังไม่ได้เก็บโทเก้นของเดือนที่แล้วอะเดือนมกราต้องรีบเก็บแล้วก็จะขายต่อこんばんは日本人の人卵さんだって日本人の方พี่ดีนาอ่านไทยเก่งเก่งนะเนี่ยเก่งหรือเปล่าเก่งไหมคะ <laughs> ใช่นะต้องรับโทเก้นลืมลืมลืมはい日本人です。え、日本人の方見てくれてありがとうございます。なんで私のライブ見に来たんだ <laughs> 見に来たんだって知ってるのかな私のこと。で、これでเก็บโทเก้นเรียบร้อย ว้าว ตอนนี้นี่นะมีโทเก้น อันนี้พูดได้ไหมหรือว่าไม่พูดดีกว่า ยังไงดี <laughs> เป็นนะมีกี่โทเก้น มีใครอยากซื้อไหมคะ <laughs> แฟนคลับ บี เอ็น เค ไหมก็ ซี จี เอ็ม こんばんは、ともかです。こんばんは。日本人の人が来てくれてる。พี่นะจะรู้ไหมえ、誰に投票投票はしない、売ります。 <laughs> 投票はしないで、で、ファンの人で、その、投票したいメンバーがいる方に売ります。 <laughs> You are so beautiful. Thank you so much. อ๋อห้าสิบแล้ว โอเค วันนี้นะโคไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ชวน ถ้าซักผ้าเสร็จทุกอย่างอ้าขอบคุณค่ะ น่ารัก 商売ですね。そう、なんかね、今まで知らなくて、その刀剣を売るやつのやり方とかを細かく。だから、その、なんて言うんだ、あの、その、溜まったやつを、メンバーシージーエムの子が、そのなんか投票系のやつに出た時に投票したりとか、まあそれじゃ、ね、じゃなくても、リクエストアワーとかで自分のリボンに投票したりとか、そういう使い方してたから、売るっていうのを初めて知って、そっちにしようって思いました、今回は。溜まってたので、ちょっと。陰ながら応援してます。えー、ありがとうございます。嬉しい。でももうね、行っちゃうの。もう今日はライブ終わりに。でも毎日やってるのでよかったら日本の方も見に来てください。おやすみ。いつも可愛い。いつも可愛いか？すっぴんのライブもあるけどな。ไม่เจอกันนานเลยใช่ แต่ช่วงนี้นะมาเป็นไลฟ์มาไลฟ์บ่อยนะคะ ก็เลย ถ้าอยากเจอก็มาไลฟ์ใน TikTok ได้เลย เพราะว่ามันมันมาเกือบทุกวัน มันมาทุกวันอยู่ตอนนี้ ใช่ แต่ว่าช่วงที่วันที่เจ็ดแปดเก้าที่มีงาน Japan Expo เรายังไม่รู้ว่าจะไลฟ์ได้ไหม เพราะว่าทุกวันมาอยู่ทั้งอยู่ทั้งวันเลย ใช่ ก็เลยยังไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้นอนดึกใช่ไหม ช่วงนี้ก็นอนดึกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเช้าด้วย ใช่ ตอนนี้ที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ที่ไทยค่ะ ใช่ จะมาดูนะพี่ละถ้าไม่ติดอ่านหนังสือ ได้ดีน่าจะมาไลฟ์พรุ่งนี้ช่วงเที่ยงนะคะ มาไลฟ์เต้นหน้าอะไรนี้ เพราะพรุ่งนี้จะไปงาน โอเค ก็จบไปทำเดงไปก่อน เดงไปเจอกันพรุ่งนี้วันนั้นนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะทุกคน เอ๊ะมันขึ้นมาว่าดีน่ากำลังเนี่ยกดที่จะออกใช่ไหม แล้วขึ้นมาว่าจะจะจบไลฟ์ไหมคะ ถ้ามาเป็นนายไลฟ์ตอนนี้ได้ follower ใหม่อีกเจ็ดคนก็จะเป็น จะขึ้นเป็น stage สิบเอ็ด Live Journey คืออะไรอะ Live Journey อีกเจ็ดคนเหรอ ไม่รู้วันนี้จะขึ้นง่ายหรือว่ายากยังไงอะขึ้นมาเป็นอีกเจ็ดคน Hello อิสรีนะ Hello น่าจะ challenge ใหม่ค่ะ challenge อ้าว ไม่เป็นไร <laughs> คุยถามบางอื่นไหม <laughs> โอเค บ๊ายบาย เจอกันนะ โอ้ยครูเอกก็อย่างไรอยู่ มีความเสียดาย ทำไมอ่ะ พี่เจนนะไม่รู้อ่ะ เอ๊ะ โอ้ไลฟ์ดูดิสิเอ๊ะไลฟ์เจอนี่มันดูงงมากเลยอ่ะ อ๋อ ตอนนี้นะขึ้นเป็น stage สิบ อ๋อ เอ๊ะ อ๋อ ใน challenge มันมีอยู่มากค่ะทุกคน ใน challenge ต้องมาเป็น live match ก็คือ พี เค ที่มันเมื่อกี้นะ ทำครั้งแรกกับ ครูเออะ ต้องชนะสิบครั้ง แต่ว่าเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะชนะใช่ไหมก็เลยหนึ่งครั้ง เอ๊ะ งงค่ะ ได้ทำอะไรได้ที่จะถึง Life Journey สิบเอ็ดอ่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดยังไงอ่ะ คือแบบเมื่อกี้อะตอนแรก ก็จะขึ้นมาเป็นอีกกี่ คนก็จะได้นู่นนี่นั่นอืมแต่ว่าน่าจะยากอยู่ป่ะ วันนี้ไม่ต้องทำ Support from Vietnam เวียดนามเหรอ โอ้ Thank you so much <laughs> โอเค อันนี้นะไปจิตแล้วนะทุกคน ช่วงนี้อยู่ไหนก็ช่วงนี้อยู่ที่ไทยค่ะ อยู่กรุงเทพ อันนี้นะไปจริงนะ ค่อยๆทำก็ได้ค่ะ จะจะมาช่วย พี เค นะ พี เค อ๋อ พี เค คือที่เมื่อกี้ เล่นกับครูเอใช่ไหม ที่นั่งกี่โมงคะที่นั่งคือที่ญี่ปุ่นเหรอถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นอ่ะมันตอนนี้ที่หนึ่งแล้วอ่ะ ใช่ พี่เพิ่งมาเองขอโทษนะคะพรุ่งนี้จะมาไลฟ์อีก ใช่ ที่ญี่ปุ่นที่หนึ่งแล้ว ใช่ เธอที่ไทยห้าทุ่มสิบเจ็ดค่ะ จะไปแล้ว ใช่จะไปแล้วค่ะวันนี้ วันนี้น้องง่วงมากค่ะทุกคน ง่วงแล้ว ขอบคุณมาสมัยจากมือสองวีป่ะคะใช่ใช่ไม่ไม่ใช่สองวีเนาะ น่าจะแปดวีป่ะ จะไปแล้วจริงนะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูไลฟ์นะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอน พักกินข้าวเที่ยง <laughs> จะเจออีกทีนะคะในสตอรี่ของ TikTok แล้วก็ใน ไอ จี ด้วย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะ บ๊ายบาย